สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนคงคุ้นเคยกับกระต่ายที่อยู่ในสารคดี หรือว่าอยู่ในหนังการ์ตูนอย่างเช่นบัคบันนี่ กระต่ายนั้นเป็นสัตว์ที่น่ารักน่าเอ็นดู มีแต่คนอยากได้ไปเลี้ยง แต่ทุกคนยังไม่รู้ใช่ไหมคะ ว่ากระต่ายที่ทุกคนนิยมเลี้ยงนั้นน่ะ มันมีกี่สายพันธุ์ และมีสายพันธุ์อะไรกันบ้าง รูปร่างเป็นอย่างไร วันนี้เราจะพาไปดูกันค่ะ ว่ากระต่ายนั้นมันมีกี่สายพันธุ์กัน ไปกันเลยค่ะ สายพันธุ์ที่ 1 Netherlands Lop Netherlands Lop หรือเรียกสั้นๆว่า Lop พันธุ์นี้มีหูสั้น ตัวกลมๆเป็นลูกแอปเปิล ขนาดตัวกระทัดรัด และมีสีสันที่หลากหลาย แต่ Netherlands Lop ก็ยังมีสี 3 สี หากใครต้องการเลี้ยงกระต่ายประเภทสวยงามนี้ คาดเดาได้ว่าพันธุ์นี้แหละค่ะที่เหมาะสมกับคุณ อันดับที่2 Holland Lop Holland Lop เป็นกระต่ายขนาดกลาง รูปร่างขนาดเล็ก ตัวแน่นๆ ตัวกลมๆ หัวสั้นๆ และมีหูตก นิสัยโดยทั่วไปของ Holland Lop คือเรียบร้อย แต่ตัวเมียมักจะค่อนข้างขี้อาย ขนยาวปานกลาง แต่ก็ต้องการการดูแลแปรงขนเหมือนกัน อันดับที่ 3 ซาตินแองโกลา ซาตินแองโกลาเป็นกระต่ายที่มีขนยาวตลอดทั้งลำตัว แก้ม และบางครั้งครอบคลุมไปถึงตรงปลายหู ขนของกระต่ายพันธุ์นี้ส่องประกายแวววาวเหมือนผ้าซาติน จึงทำให้ได้ชื่อว่าซาตินแองโกลา ลำตัวยาวขนาดกลางและรูปร่างกลม หัวเป็นรูปไข่ และมือหูตั้ง สายพันธุ์นี้อาจจะหนักได้ถึงประมาณ 2.7-4 กิโลกรัม อันดับที่ 4 ดัช ดัชนั้นเป็นกระต่ายที่โตเต็มที่ได้ถึง 1.3 ถึง 2.5 กิโลกรัม มีรูปร่างที่กลม สั้น สีของกระต่ายพันธุ์นี้เป็นเอกลักษณ์มาก คือจะเป็นสีหนึ่งตั้งแต่บริเวณหูลงไปถึงแก้ม และอีกด้านลงไปจะเป็นสีขาวลงไปถึงอก เป็นพันธุ์ที่น่าเลี้ยง อารมณ์ดี อันดับที่ 5 Rex Rex เป็นกระต่ายขนาดใหญ่ น้ำหนักระหว่าง 3-4.5 กิโลกรัม หากใครต้องการกระต่ายตัวใหญ่ ขนนุ่มเหมือนซาตินไว้นอนกอด พันธุ์นี้แหละที่เหมาะสม แต่กระต่ายตัวผู้มีแนวโน้มค่อนข้างจะก้าวร้าว หากไม่ได้ทำหมัน อันดับที่ 6 นิวซีแลนด์ นิวซีแลนด์ชื่อของสายพันธุ์นี้อาจทำให้เข้าใจผิดว่ามาจากนิวซีแลนด์ แต่จริงๆแล้วกระต่ายพันธุ์นี้มีต้นกำเนิดมาจากอเมริกา ปกติน้ำหนักตัวสูง 5 กิโลกรัม กระต่ายพันธุ์นิวซีแลนด์ดั้งเดิมจะมีขนสีขาว แต่ตอนหลังสีขนเริ่มมีหลากหลายสีขึ้นเนื่องจากมีการผสมพันธุ์ของกระต่ายพันธุ์อื่นเข้ามา ผู้เลี้ยงพัฒนาต้องเตรียมอาหารเอาไว้เนื่องจากนิวซีแลนด์กินอาหารเยอะ เพราะมีขนาดตัวที่ใหญ่นั่นเอง อันดับที่ 7 มินิลอฟ มินิลอฟโตเต็มที่อาจจะหนักได้ถึง 2.7 กิโลกรัม รูปร่างขนาดกลาง โดยรวมเป็นพันธุ์ที่น่ารัก แต่ถ้าเทียบกับพันธุ์อื่นๆ จะกระตือรือร้นน้อยกว่า ผู้เลี้ยงต้องหาวิธีกระตุ้นหลากหลาย กว่าจะได้เห็นพันธุ์นี้แค่ส่ายหาง และต้องเตรียมอุปกรณ์ไว้แปรงขนเนื่องจากพันธุ์นี้ผลัดขนค่อนข้างเยอะ อันดับที่ 8 เจอร์ซี่วูลลี่ เจอร์ซี่วูลลี่เป็นกระต่ายพันธุ์ที่น่ารัก น้ำหนักโตเต็มที่คือ 1.3 กิโลกรัม มีขนหนาฟู และนิสัยเรียบร้อยมาก จึงเหมาะที่จะเป็นกระต่ายที่เลี้ยงในบ้าน แต่กระต่ายพันธุ์นี้ต้องการการแปรงขนอย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง และถี่ขึ้นเมื่อกระต่ายเริ่มโตขึ้น และจะมีการผลัดขนมากขึ้น อันดับที่ 9 มินิเล็กซ์ มินิเล็กซ์เป็นกระต่ายขนาดเล็ก ขนนุ่มเหมือนกำมะหยี่ เป็นกระต่ายที่อารมณ์ดี เหมาะสำหรับเป็นสัตว์เลี้ยง ผู้เลี้ยงไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการตัดขนอย่างใด เพียงแค่ใช้ฝ่ามือลูบหลัง ขนของกระต่ายก็จะหลุดออกมาอย่างง่ายดาย อันดับที่ 10 Florida White Florida White เป็นกระต่ายขนาดกลาง ลำตัวกลม สั้น หัวกลม และหูตั้ง และเหมือนกับสื่อสายพันธุ์ จะมีสีขาวอย่างเดียว และมีตาสีชมพู Florida White จะค่อนข้างเชื่องหากถ้าได้รับการฝึกให้คุ้นเคยตั้งแต่เด็ก และอาจจะต้องมีการทำหมันเพื่อควบคุมพฤติกรรมให้เรียบร้อยมากขึ้น เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน วันนี้เราได้มารู้จักกับ 10 สายพันธุ์กระต่ายที่คนเรานิยมเลี้ยงกัน คุณชอบสายพันธุ์ไหนบ้างคะ ถ้าชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์กันด้วยนะคะ